โอเค สวัสดีครับ นี่คือรายการ Hao Card Fight ก็หลังจากรีวิวชุด ศูนย์หนึ่ง ไปคือกล่องนี้เลย สดๆร้อนๆเลย ขออยู่นี่ กับตัวที่สุ่มได้ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวขีดสองกันเลย ของไคโคชิกิ ลายก็สวยเหมือนเดิม ความจริงกล่องเขาในภาค V จะเป็นกล่องแบบกล่องใหญ่เลย กล่องแบบครอบ ซึ่งลายก็สวย แต่ลายมันจะจืดๆไม่เหมือนของไทย ของไทยนี่คือลายแบบว่า เออผมดูแล้วอะลายมันมันดูดีนะ ลายมันดูดี ถ้ามันไม่ทำบัตเตอร์เบรกแขนขาดนะ เอาจริงนะทำทำทำอย่างเงี้ยเป็น background ในในแบบ playmat ได้เลยนะ ผมว่าผมผมแนะนำเออ ผมลืมรีวิวตัวนี้ไปสนาม บอกเลยว่าสนามนั้นเหมือนเดิมทุกอย่าง สนามเหมือนของภาค G ทุกอย่างเลยผมดูมาแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีสนาม V ให้ ก็คิดว่าช่อง G Zone อ่ะ ให้เป็นช่องของไอ้นั่นนะผม ช่องของ Gift แทน ก็คือให้ G Zone อ่ะเป็นช่องของ Gift แทน ถ้าผมเดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูก่อนที่จะรีวิว นี่มันจะเป็นช่อง G Zone อยู่ เห็นไหมเป็นช่อง G Zone อยู่เห็นไหมแต่กระดาษมันนะ ไม่ใช่กระดาษขาว ที่ผมเคยเจอนะ ที่ผมเคยเจอนี่คือกระดาษกระดาษเลยอ่ะ อันนี้คือต้นทุนดีผมติดเนี่ยมันเป็นภาค V อยู่เลยผมเห็นไหมมันเป็น V อยู่เลยนี่ภาค V ดิภาค G อยู่เลย ภาค G มันไม่ใช่ภาค V ผมโอเค เก็บก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ โอเค มาดูกล่องกล่องก็ลายลายเหมือนกันแต่แค่ต่างสีต่างไฮไลท์ข้างหลัง โอเค แกะเลยฟึบโอเคแกะฟึบโอเค รีวิวเร็วๆนะคราวนี้ เพราะว่าคราวคลิปที่แล้วก็เจ็ดนาทีอะยาวไป เดี๋ยวขอหยบของมาขอหยบกล้องมาใกล้ๆนะ โอเค มาดูหลังกล่องกัน นี่ตรงนี้ถ้าเราไม่ดึงออกก็อย่าหวังจะเก็บสินค้าได้ ก็มันมันคือ safety ของบริษัทเขาผมถือว่าดีนะทำมาอย่างเงี้ย ก็คือยังไงคุณไม่เจอย้อมแมว เพราะว่ามันมันปิดมันอย่างนี้ไงซึ่งถ้ามันย้อมแมวมันต้องเย่าสติกเกอร์ออก ซึ่งมันบางทีมันก็ลอก เสร็จปุ๊บแล้วก็ติดอ่ะ มันก็ติดมาไม่เหมือนเดิมถ้าง่ายง่ายง่ายๆผมถ้าคุณเห็นอย่างเงี้ย คุณคุณก็ทำใจไว้เลยว่าแม่งโดนแกะมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันต้องแกะตรงนี้ออกก่อนให้ดูของ แล้วก็มันก็แกะยากบางทีเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะผม โอเคตัดออกมาแล้วก็เอาการ์ดฟอยล์สุ่มไว้อย่างนี้ก่อน มากันเลย ใบแรกผม Dragonic Overlord ร่างแรกเลย ให้มาอ่ะเด้จำได้มันให้มาเยอะ ซึ่งมันก็คือให้มาหนึ่งใบ สองใบ สามใบ ให้มาสามใบเหมือนบัตเตอร์เบดเลย โอเค ไว้ตรงนี้สวยๆ ให้บาร์มาสี่ใบ skill ถือว่ารุนแรง เออ ขอ skill Overlord ก่อน Overlord skill แรก soul blast หนึ่งมันอยู่ V หรือ R จะได้บวกหมื่น แล้วก็ถ้าอยู่ช่อง van เมื่อมันตี hit turn turn ละครั้งนะ skill ทุกอย่าง turn ละครั้ง blast หนึ่งทิ้งมือสองใบลุก stand ขึ้นมาแล้วได้รับหนึ่ง ซึ่งมันก็โอเคนะ ตีฮิตก็โอเค บาร์ skill ก็มันก็คือทำ retire แถวแนวตั้งอ่ะ แล้ว บวกห้าพันให้ตัวเอง ก็ skill ก็โอเคนะ โกโจ boost มาบวกห้าบวกสามพันก็โอเคนะ ตัวตัวคอนอันดูก็จั่วหนึ่งตัวเลือดปกติ แล้วก็ไอเนี้ยมันเป็นการ์ดจาก อี บี ซึ่งมันก็โอเคนะตอนแรกอะมาอันนี้ก็โอเคอีก skill ก็คือเมื่อมันตีบวกห้าพันก็เอาจริงนะเป็นนะเป็นการคืนๆไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ชิลแม่งหมื่นหนึ่งให้มาสี่ใบกินที่จริงๆคราวจริงอะมอนิลาไม่ต้องใส่มาก็ได้ไม่มีใครเขาใส่หรอกเออเว้ยแม่งซื้ออันเนี้ยสองกล่องมาเล่นนะแล้วเขาเลยต้องใส่ไปนะหรือถ้าเราเล่นผสมอะตัวนี้คือตัดทิ้งไปแรกเลยอะเอาจริงนะ แล้วก็ตัว พี จี ให้มาสี่ใบ เนฮาเลมสี่ใบ skill เนฮาเลมเหมือน skill ฮาเลมเหมือน retire แถวหลังแล้วก็บวกห้าพันให้ตัวเอง เมื่อมันลงสนามนะ แล้วก็นี่เป็นเกรดสามเหมือน skill เหมือนตัวนั้นเลย บวกห้าพันให้ให้ rear guard ให้กับตัวมันเองเมื่อเมื่อมันตีนะ ก็คือมันจะตีหมื่นแปดพูดง่ายๆผม skill ก็โอเค ตัวนี้ skill อืม โอเคนะ มันบวกหมื่นแล้วก็ retire กันหนึ่งใบก็ skill มันบวกหมื่นเลยอะโอเค มาดู trigger มาก trigger เป็นคีเป็นดอสี่คีอันนี้น่าจะเป็นคีที่เขาให้มาคีที่เขาไม่ได้ให้นะคีไอตัวชาชาแล้วก็ทาทาแล้วก็ฮิวเป็นคีที่เขาให้มาผม ให้มาในกล่องที่มันออกมาให้เราเล่น trigger V ก่อนนะ แล้วก็กิฟต์เป็นลาย Overlord แล้วก็ลายธรรมดา มาดูเกลือไหมวันนี้เกลือไม่เกลือ ถ้าได้ Overlord อีกใบหนึ่งนี่คือผมดีผมดีใจนะ เพราะว่าผมจะได้จัด Overlord จริงๆ เปิดมาฟึบบัตเตอร์เบดอุ้ย คุ้ม คุ้มครับผมบัตเตอร์เบดพี่บัตเตอร์เบดแบบ full art คุ้ม เฮ้ยวันนี้คุ้มนะเนี่ยสองใบเลยอะได้อย่างเงี้ย คุ้ม คุ้มนะเนี่ย เป็นแบบแบบเนี่ยแบบตอนนี้คุ้มมากเลย อุ้ย สุดยอดเลย โอเคสุ่มได้ใบนี้ครับผมก็ จบกันแล้วคลิปนี้ผมฝากใจ subscribe กดแชร์ด้วยผมในคลิปใหม่จะลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นบัดดี้ไฟนะครับผมของชุดหนึ่งกับชุดสองขีดหนึ่งขีดสองของชุดนี้ นี่ โอเค ให้ดูก่อน นี่คือตัวอย่างว่ารีวิวสองชุดนี้